เมื่อกี้เราคิดว่ามันมีมันมีตัวเดียวพี่เอ็ม
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้
ใช่ พี่คิดว่ามันมีตัวเดียวเหมือนกัน
เราคิดว่ามีตัวเดียวได้ดิอ่ะ
เหี้ยนี่อย่างหนัก
สรุปแล้ว
ก็เลยแบบไม่ไม่ปัญญาเลย
สรุปแล้วมันมีเต็มเลย
ใช่
แล้วมันยิงมีโคโน่ไงแล้วพี่กระโดดออกไปปาดมันเอาลูกซองยัดเลยแม่งเลย
แล้วเราแบบว่าปืนลูดทั้งสองคนเลยลูดปืน
เฮ้ยมันเลือดปืนเลยอ่ะแม่ง เอาจริงนะเอาจริงนะพี่จะแบบ
โอเคโอเคเอาจริงแหละ
เดี๋ยวพี่จะแบบว่าอันนี้ละแบบเล่นแบบเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมนักแข่งละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่จะไม่เข้าโผงพางละ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่าง
โอเคโอเค พี่
ติดเรียน
หนัก
ผมมา
มากช่วงนี้เพิ่งได้มาดูขอโทษที่ไม่ได้มาดูนะขอบคุณคร
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ติดเรียนัมากช่วงนี้ไม่ได้มาดูขอโทษที่ไม่ได้มาดูน้า
บ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โอ้โหทางซ้ายเหมือนเดิมพี่เอ็ม ไอ้มันเชื่ออะไรข้างๆอ่ะมันโดนแน่
สวย
เบี้ยมเบี้ยมขวาตัวซ้าย
ไอ้จอร์จกูขึ้นข้างบนแล้วจอร์จ
ขึ้นไปไหน พี่ขึ้นไปด้วย พี่เอ็มเจ็บมากเลยนะถ้าถ้าได้นั้น
จอร์จมาหน่อยจอร์จมาหน่อย
ลองไป
ไอ้ตรงนี้จะตายจอร์จจอร์จเดี๋ยวจะยิงพร้อมกันมันมันขังตัวเองอยู่
โอเคโอเค
เดี๋ยวแต่อย่าเพิ่งเจาะพี่ขอยิงก่อนอ่า
บอกนะตัวจริงได้ตรงนี้อะ
ไม่จอร์จมาเลยมาตรงนี้เลย
ระวังตัวขวาดิ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวพี่จะรีบเจาะ
เอาเอาเลยเลย
หนึ่ง สอง สวย
พี่เรียนกองเรียนไหมเก็บไปเลย ไอ้วอลก่อน
ตอนนี้ขอเล่นสไนได้ไหม
ได้เล่นไปเลย
ขอลองขอลองหน่อย ขอลองสไนสักเกมนะคนดู
พี่เด็กคนมาข้างดอท พูดจะพิมพ์วะ
จอร์จอยู่นี่
พบศัตรูแล้ว
ยิงจอร์จยิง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  ดาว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 
ไว้
จอร์จข้างหลังจอร์จข้างหลังจอร์จข้างหลังมา
ขวา
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ทางไหนหลังก็ดังเหรอ จะล็อกอยู่ถ้าลงทางหลังยิงได้
ดาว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 
เอ๊ะสวย
กูเล่นสไนชาร์จด้วยนะไอเวน ไอวอลมีป่ะน้อง
มีครับ
ดีครับป่าบัดดีน้องเพชรครับบัดดีครับโอ้ไม่เห็นนานเลย ขอไอวอลหน่อยมีมีเก็บเสียงป่ะน้อง
ฮะ เก็บยังมีครับ
ขอหน่อย ตอนนี้พี่จะเล่นสไนโชว์ตึงแล้ว
นี่ครับมุมมุมนี้ครับ
โอเคครับเอาไปสามไปครับ หากระสุนสไนก่อนครับ หนูดูทุกเช้าแต่ไม่ได้เมนอ๋อโอเค เฮ้ยไม่ยังไม่ลืมกันนี่หว่า ตอนนี้เล่นสไนนะคุณดูไม่ได้เล่นสไนนานแล้วนะแต่ถ้าเกิดยิงไม่แม่นอย่าว่ากันนะ ให้จอร์ดแบกแล้วกันตอนนี้ ให้ราชาจอร์ดแบก ลูกซองจอร์ด
ซองอะไรครับพี่เอ็ม โอเค
ซองโคโรโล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 ลอง พี่ต้องการในเนี่ยอูซี่อ่ะ กันกันโดนอ่ะ
ได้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 
ไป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 จอร์ดไป
มอเตอร์ไซค์มีหรือเปล่า
มีเหรียญเปล่าน้องมีเหรียญเปล่า
มีเหรียญอยู่สองร้อยครับขอหน่อย
มา
เดี๋ยวครับขอสามข้างหลังครับได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อัพหน่อยอัพหน่อย
เดือนนี้เพิ่งต่อซับให้ป่าไปสามสิบวันก่อนโอเค ขอบคุณครับหกเดือนหรือยังเนี่ย
พี่เพิ่งขับรถมาพี่ดักดักดัก
ไหน ไอ้จอดจอดอย่าตามไปนะจอดอย่าตามจอดอย่าตาม
เห็นป่ะจอด มันเจ็บสองตัวได้พี่รอพี่มา
ดาวหนึ่งจอดดาวหนึ่งทีนี้เล่นได้แล้วจอด
หมดตีครับ
สวยจอดสวยจอด มันเอารถมาให้เราอ่ะมันเอารถมาให้เราอ่ะ
ใช่เลยพี่จะเอารถเอาของมาให้เรา
สวยจอด หนูดู stream พี่เอ็มสองเครื่องเลยครับดูจอดด้วยดูพี่เอ็มด้วยโอ้ตึงเกิน
อุ้ย น่ารักที่สุดเลย
น่ารักที่สุดเลย อันนี้น่ารักจริงอันนี้น่ารักจริงอันนี้น่ารักจริง
น่ารักจะมุดเลย จริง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 
อันนี้น่ารักจริงคนดู มันจะมีสักกี่คนครับดูแบบทีเดียวสองช่องอ่ะ ต่อซับป่าได้แปดเดือนแล้วอ๋อใช่เหรอ ได้เสื้อแล้วอะดิใช่ไหม แสดงว่าได้เสื้อแล้วแน่เลยพี่ก็
ไอ้เบียมกำลังกำลังกำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่เปล่า ยิงได้ไหมดาวไหม
นานแล้วนะครับน้อง
อ้าวหัวแตกนะจะเข้ามาชาร์จ
เอาสวยน้องสวย
ดูไว้หมดที่เลยนะน้องบอกว่าแบบว่า
สวดตี้เลยนะน้อง
อืม อืมดูชื่อด้วยเจ้าแดงแป๊ดครับ
สวยจอดมือขวาแดงแป๊ด
อ๋อ
ทำไมมันตั้งชื่อได้สั้นจังเลยวะแม่ง
เขาวิ่งเข้ามาชาร์จ <laughs>
เออถ้าตั้งแนวยาวแบบไอ้นี่หน่อย
เออ เดือดจัด
ไปจอดไปจอด
ขอพระทำโทษไอ้
ใช่ครับผม
ทำไงถึงจะได้เสื้อล่ะครับกด supporter ครับสมัครสมาชิกหกเดือนครับ
เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
สองช่องเลยนะช่องไอ้จอร์ดก็มีเสื้อแจกด้วยนะคุณดูหกเดือน แต่ไม่รู้มันทำหรือยัง
ทำอะไรครับมีเสื้ออยู่ต้องมีเสื้ออยู่
อ๋อมีเสื้ออยู่อ๋อมีเสื้ออยู่คุณดูไปกดติดตามไอ้ไปกด
ใช่
sub ได้
ได้หรอกต้องเลยครับบอกเธอหกเดือนเหมือนกัน
หกเดือนเหมือนกัน
แต่เขาต้องยังไม่มีขายของเบี้ยไม่ขายแล้ว
ใช่จ้า
เสื้อชุดนี้เอาไว้ทำเจ็ดกระป๋องเสื้อเสื้อขายต้องทำอีกชุดหนึ่ง โอ้ยเบี้ยเบี้ย ไอ้มันขึ้นรถทำไมล่ะน้องลงมา
หัวแตกน้องหัวแตก เฮ้ยไอแดไอแดงแป๊ดมันเล่นสไนตึงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมว่ะ
มันเหมือนมันแอบ เบี้ยมันแอบใครจะไม่รู้
โอ้โหไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะ
ไม่มันแอบใครวะ
พี่ไม่ได้เล่นสไนนานแล้วพอพอมาจับแล้วแบบ
เฮ้ยเห็นได้ไงเนี่ย
อุ้ย แดงอีกแล้วว่ะ นี่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวไกลไม่ตัวไกลว่าไกลอีกหน่อยเราจนให้มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ นี่
เฮ้ยดาวอีกแล้วดูดิ
เฮ้ย อะไรวะโอ้แล้วมันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตายอีกแล้ว
ตายแล้วแบบนี้ตายแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่ได้เล่นสไนนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยเวอร์เกินไปหรือเปล่าตึงโป๊เลย
เวอร์ส่วนใหญ่น่าจะดูสตรีมแล้วเปิดตอนอาบน้ำแต่งตัวอ๋อฮะ ตึงเกิน ไปจอดไปจอด
ไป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 
ผู้ติดตามใหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ใครมาใครมาดูครั้งแรกฝากติดตามด้วยนะครับใครมาดูหลายวันแล้วก็ฝากติดตามด้วย ช่องไอ้จอร์ดด้วยลองดูกดสองช่องอ่ะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันแล้วก็ดาวฟรีนะคุณดูเพจพี่เอ็มกับเพจไอ้จอร์ดมีดาวฟรีด้วยนะคนละเจ็ดสิบห้าดาวครับมันจะมีแบบสามสิบห้าดาวห้าสิบดาวแล้วก็เจ็ดสิบห้าดาวครับส่งได้เลยคุณดูมันคือดาวฟรีครับ
ใช่ครับใช่เลยใช่เลย
ไม่ต้องกลัวมันหักตังค์นะมันไม่หักนะมันเป็นดาวฟรีครับผมมันเป็นดาวฟรีครับส่งได้เลยนะคุณดู
มันยอมตายด้วยจุกเพื่อน
ให้มันชุบก่อนจอร์ดให้มันชุบก่อน แดงแป๊ด ไล่แดงแป๊ดมันเอาสุดด้วยมันยิงหัวอย่างเดียวเลยสไนอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องแชมป์นายจอร์ด
ได้ครับ เฮ้ยขอตัวนั้นได้ไหมฮะเฮ้ยเฮ้ยห้าร้อยดาวไม่ได้สี่คิวแล้วพี่มาคิวห้าร้อยดาวอยู่นะ
เอ้ย โอเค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 
อ้าว เปิดดีกว่าเปิดดีกว่าถ้างั้นน่าเหรียญเยอะ
ขอพระทำโทษ
ไอ้จอร์ดในบ้านจอร์ดในบ้านในบ้านในบ้านนี้ในบ้านนี้เลย
โอเคลงรถไม่ได้
เอาเลยน้องเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซ้อนเองน้อง
ไหนอะ
ไอ้จอร์ดมันออกมาแล้วจอร์ดมันออกมาแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้ตอกตอกเลยน้องวิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่น้อง
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว
เย้
เดี๋ยวไปอ่ะ
เย้
ตอนนี้อ้าวยังไม่โดนอ้าวอ้าวอ้าว
เย้
อุ้ยพี่มาปาขึ้นรถไม่ได้อะอย่างเงี้ย
อุ้ยไอ้จอร์ดยิงหัวเห็นเลยหัวแตกเลย
นะ
ไอ้จอร์ดมันแถมให้โดยการยิงหัวด้วยอ่ะ
มีผู้หญิง พี่หมิ่นไหมแบบไหมพี่หมิ่นเลยผมยิงหัวไปก็ดู
โอ้ ฮะ เก้าพันสี่ไอ้จอร์ด
อะไรกันครับเนี่ย
คลิปที่แบบตั้งใจทำสามพันห้า
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
อะไรกันครับเนี่ย
ต้องทำไรจอร์ด แบบแบบอัดทิ้งไว้แล้วก็ลงทิ้งทิ้งไปเลยอ่ะ
น่าสนใจ
น่าสนใจนะบอกก่อน วันลงวันละสองคลิป แต่ถ้าเกิดขยันก็สามคลิป
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
บนสะพานบนสะพานมันจะเอาเฮ้ยพี่ผู้หญิงคนเดียวอย่างเนี้ยที่เราเราย่อแบบพาขึ้นรถไปได้นะ
เออว่ะลืม ไม่รู้ว่าผัวมันจะตามมาหรือเปล่าไง
ใช่ไหมเดี๋ยวว่าพวกนี้ นั่นเลยนั่นเลยที่เราต้องการเราตามต้องการแล้วมันต้องรอกับผัวมัน แล้วมันยิงรถเหรอ
อุ้ยจอร์ดกูโดน
Thanks.
โอ้อยู่สองตัวเลยตรงนั้นน่ะ ไปขวามือตัวนะพี่เอ็ม
จัดไปตัวขวาจะตายแล้ว
อ๋อมันยิงรถเราตัวขวามันยิงรถเรา
ก็จัดไปดิน้อง
อยู่ตัวซ้ายเจ้าตัวขวาเอง โอ๊ยโอ๊ย เล่นแรงนะพ่อหนุ่ม
จะรีบยิงไปไหนเหรอเฮ้ย
อืม แฮ่ ดูกับพี่ผมยิงปะล่ะ เล่นได้คนใช่ไหมครับวันนี้มันเกิดหนูขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
สไนรันวงการครับน้องไม่ได้จับสไนนานแล้วมันก็จะตึงๆหน่อยนะ แล้วมันยิงหัวแดงแป๊ดอย่างเดียวเลย คลิปนี้จะไปอยู่ใน YouTube ครับคนดู ใครอยากไปดูย้อนหลังจัดไปครับพี่จะทำให้น้องๆดูเอง คนที่ดูอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะครับผม พี เอ็ม stream สดที่เพจช่อง เอฟ เอ็ม บี ที วี นะครับฝากมากดติดตามกันได้นะครับ stream สดทุกวัน
พี่เอายิงขวานะพี่เล่นขวานะ
ไอ้จอดไอ้จอดวิ่งไอ้จอดไอ้จอดดันจอดดันเลย
เอาไอ้โบละน้อง
ตรงไหนวะ
บนสะพานตะบน โอ้จ่อยาปะตันน่ะ เอาพี่เอ็มไอ้วอลสิบสองลูกมาดิ
พี่มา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 แล้วน้องพี่มียี่สิบลูกน้องเดี๋ยวพี่วางให้น้อง พี่วางเองพี่วางเองน้อง
วันพี่ก่อนบรรยาก่อนบรรยาก่อนเจ้าบรรยาก่อน เอาตอนนี้ตะบนน่ะฟรีเลยไอ้ตอนนี้แล้วอ่ะ เจ็บเจ้าเจ็บเจ้าเจ็บ
อุ้ยจอร์ดมันจะตายจอร์ดจอร์ดโดนไปสองเม็ด ไอ้วอไอ้วอสวยจอร์ดสวยไอ้ตัวนี้เล่นกับมันเลย
Thanks.
ลงมายัง อืมยิงฟรีเหรอข้างบนน่ะ
ยิงฟรีเหรอน้อง
เอาไม่บอกมันไม่มีเลยเหรอพี่เอ็มหมดไอ้ว่าหมดแล้วพี่เอ็ม
แมวกับพี่
อ้าว อือจะลงมาเหรอ แล้วมันลงมาแล้วพี่เอ็มอยู่ข้างล่าง อันนี้จะไปจุกตู้เหรอเอ้ยอยู่หินอยู่หิน ขอระเบิดแล้ว
<laughs> <laughs> สวัสดีครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วฝากติดตามช่อง เอฟ เอ็ม บี ที วี ไปด้วยนะครับ ตอนนี้เพจพีเอ็มผู้ติดตามจะ เจ็ดแสนเก้าหมื่น แล้วนะ ฝากมากดติดตามให้พี่เอ็มด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง เอฟ เอ็ม บี ที วี ใน YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม